สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับชิต้าทีวีต้าสี่52 F ก็กันนะครับ วันนี้ก็จะมา ทำอะไรดีนะครับ ก็ นี่ก็ขอพูดแบบสดๆเลยนะครับ คือแบบว่าฮะใครมีไลน์เจมันนะครับ นี่คือแบบ โคตรอะ มันขอให้กูโปรโมทช่องให้อ่ะ ดูดิ
ชาวออบอี โลกีชาวออบ
ขอดูหนึ่งคนนะครับ
กวน
ทำไมผมมีไม่ได้ครับ
งงครับ
มันบล็อกผมมีนะ นี่กูสา
โอ้ ยโอ้ย
ดีไรฮะ เดี๋ยวเอาคนนี้ครับ นี่ไงครับ รายงานนะครับ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวทดสอบมันจะแฮกนะครับ บอกแล้ว มันไม่มีอะไรตอบแทนไง คือแบบมันไม่มีอะไรแบบ ช่วยอะไรนู่นนี่นั่นเลยอ่ะ มีแต่ผมครับที่ให้อ่ะ บ๊ายบาย ผมอ่ะให้หัดไอเจแม่งต้อง10 กว่าหัดเชื่อผมนะครับ กูไม่น่าให้มือ มีอะไรมานะครับปลดบล็อกผู้ใช้ครับบล็อกผู้ใช้ครับ บล็อกครับ บล็อกนะครับมันก็ทำอะไรไม่ได้ครับ วันนี้บ๊ายบายครับ